สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่ตะกร้าหน้าเวฟนะครับ โดย อาจจะซื้อรถมาแล้ว ไม่ถูกศูนย์ไม่ได้แสะไม่ได้แถมนะครับ อย่างนี้เราจะซื้อมาใส่เองแล้วใส่ยังไงนะครับ โดย อุปกรณ์ ถ้าซื้อชุดตะกร้ามาก็จะมี เหล็กขาตะกร้านะครับ แล้วก็ชุดน็อต แล้วก็ตะกร้านะครับ แต่นี้การใส่นะครับ จะต้องถอด จุด จุดเฟรมหน้าออกนะครับ โดยจะถอดน็อต จุดนี้นะครับ ซึ่งผมได้ถอดไปแล้วนะครับ ถอด ทั้งสองจุดครับ ด้านหน้า นี่นะ
ปล่อยออกนอกโลกไปเลย
แล้วก็จุดนี้นะ
เดี๋ยวคืนนี้เอามะลิขึ้นบนลูก
อ่าแล้วก็ ถอดแล้วก็ ดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งรถใหม่ อาจจะแน่นนิดนึงนะ เพราะว่ามีกิ๊บ อ่า แล้วตอนนี้เราก็ <coughs> เอาเหล็ก เหล็กขาตะกร้านะครับ มาใส่ ใส่ในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าด้านในนี้จะมี จะมีน็อต ให้เรายึดนะครับ นี่ นี่นะ น็อตให้เรายึด คือจุดนี้นะครับ แล้วก็ จุดใต้ ด้านใต้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ จะใช้น็อตสามตัวนะครับ ก็คือสามตัวนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวเรา ผมประกอบนะครับ ใส่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จับเข้าไปตรงๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย ใส่เข้าไปลักษณะนี้ อ่า โอเคนะครับ แล้วเราก็ จะยึดน็อตเลยครับ อันนี้นะครับ ใส่ไปหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ สาม นี่ด้านด้านล่างสองตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านบน นี่นะ ด้านบน อ่าพอเรายึดน็อตเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูที่ฝานะครับฝาจะมีน็อตนะครับ อ่าน็อตทั้งสองตัวนี้เราถอดออกนะครับเพราะมันจะมีเหล็ก เหล็กอ่ากันคาดอย่างนี้นะครับ ถอดออกนะครับ เก็บน็อตไว้นะครับ แล้วก็นำฝาเนี่ยใส่ ฝาลมหน้าใส่เข้าไปเลย อ่ะ อ่าพอใส่ ดันลมเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับก็มาใส่น็อตจุดนี้นะครับ ใส่ ก็ใส่น็อตจุดนี้ นะครับแต่นี่ผมก็ ซื้อ ติดตะกร้านะครับติดตะกร้าโดยใช้ น็อตสามน็อตน็อตสามตัวตรงนี้นะ คือตรงนี้นะครับจะเป็น จับสองตัวนะครับแล้วก็ อ่า ใต้ ใต้ตรงนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งตัว อ่าข้อระวังนะครับตะกร้าใหม่ๆนะครับบางทีอาจจะ ขาตะกร้าจะสีกับ บังโคลนรถได้นะครับ ดูระยะห่างของรถผมนะครับมันจะน้อยนะครับซึ่งผมได้ ใช้ ค้อนนะครับตอก ตอกดัดขึ้นไปนะครับให้มันมีระยะห่างครับ นี่นะครับจุดนี้นะ บางทีสีเลยนะครับ สี แล้วผมก็ได้ซื้อกระเป๋าหุ้ม กันฝนนะครับกันได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเข้าตะเข็บ กันฝน ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับซื้อกระเป๋า กระเป๋าคลุมตะกร้านะครับ นี่นะครับ